เกินดราม่าแล้วนะคะ เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่หลายๆคนจับตาดูนะคะ แล้วก็ไปหลายวงการมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวงการตำรวจ วงการทหาร วงการมหาวิทยาลัย แล้วก็ไปถึงรัฐสภาแล้วค่ะ ล่าสุดค่ะ กรรมาธิการปปช.เรียก สมาชิกวุฒิสภานะคะ คุณธานี แล้วก็สมาชิกวุฒิสภาอีกท่านหนึ่ง เป็นน้องคุณประวิตรค่ะ เอ่อ ขออภัยค่ะ ไม่ใช่สมาชิกวุฒิสภานะคะ แต่ว่าเป็นน้องคุณประวิตร แจงปมฝากสิบตำรวจโทหญิงเข้าเป็นตำรวจค่ะ คุณผู้ชม เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้ที่รัฐสภามีการแถลงเกิดขึ้นค่ะ คนแถลงก็คือคุณธีรชัยพันธุมาศ สส บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล แถลงในฐานะโฆษกคณะกรรมาธิการเพื่อป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบ สภาผู้แทนราษฎร แถลงพร้อมกับคุณรังสิมันต์โรมนะคะ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะกมธ.การกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนของสภาผู้แทนราษฎร แถลงอะไร แถลงความคืบหน้าและเอกสารเรียกกรณีฝากสิบโท สิบตำรวจโทหญิง พร้อมเรียกเอกสารเพิ่มเติมค่ะ เพราะว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาได้มีการเสนอกรณีสิบตำรวจโทหญิงเข้ารับราชการโดยมิชอบ และมีข้อสงสัยว่าไม่ได้ปฏิบัติราชการจริง หรือที่เรียกว่าบัญชีทหารผีนะคะ หลายคนอาจจะได้ยินคำนี้ในช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ได้มีการยื่นเรื่องนี้ค่ะ เข้ามาพิจารณาในกรรมาธิการปปช.โดยประธานกรรมาธิการปปช.เนี่ยนะคะ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท มอบหมายให้คุณธีรชัยเนี่ยแหละค่ะ เป็นผู้รับผิดชอบดูแลติดตามกรณีนี้โดยเฉพาะ ซึ่งคุณธีรชัยก็บอกว่าเรื่องนี้ฟาดไปถึงเบื้องหลังคดี เต็มไปด้วยระบบอุปถัมภ์ขนาดใหญ่ค่ะ คุณธีรชัยพูดอะไรบ้าง คุณธีรชัยวันนี้เริ่มมาก็แถลงถึงกรณีคนที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้อง บอกว่าทางกมธ.จะเรียกเข้าชี้แจงค่ะ รวมทั้งเรียกเอกสารหลักฐานด้วย แบ่งออกเป็นสองประเด็นด้วยกัน ประเด็นแรกก็คือกระบวนการการรับบุคคลเข้ารับราชการตำรวจเป็นไปโดยชอบหรือเปล่า เพราะว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีการยกเว้นเกณฑ์การบรรจุแต่งตั้งที่จะต้องมีอายุไม่เกิน สามสิบห้า ปีค่ะ โดยสตช.อ้างว่าวุฒิปวสด้านการบัญชีของเธอเป็นคุณวุฒิที่ขาดแคลน อันนี้หลายคนก็ตั้งสงสัยว่าเรียกไปเนี่ยบอกว่าต้องการคนที่จบด้านบัญชี เพราะว่าเป็นคุณวุฒิที่ขาดแคลน แต่หน้างานที่เธอทำเธอถูกเรียกไปช่วยกับกอรมนภาคสี่ส่วนหน้านะคะ ซึ่งก็เป็นที่ต้องสงสัยว่าเอ๊ะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับ การบัญชีนะคะ สรุปแล้วด้านบัญชีเนี่ยเป็นคุณวุฒิที่ขาดแคลนจริงหรือไม่นะคะ อันนี้เป็นประเด็นแรกค่ะ ประเด็นที่สองที่จะมีการตรวจสอบก็คือประเด็นการปฏิบัติหน้าที่ราชการค่ะ ที่ว่ากันว่าได้ปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งช่วยราชการในกอรมนภาคสี่ส่วนหน้าในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้จริงหรือไม่ เพราะจากข้อมูลที่เปิดเผยออกมามีการให้ มีการให้การนะคะจากคนที่เป็นผู้เสียหายในคดีทำร้ายร่างกายซึ่งเป็นต้นเรื่องของมหากาพย์นี้เนี่ยนะคะว่าสิบตำรวจโทท่านนี้พักอาศัยอยู่ที่ราชบุรีโดยตลอดไม่ได้ปฏิบัติราชการในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้จริงขณะที่ยังมีชื่อช่วยราชการและได้สิทธิ์ต่างๆมากมายนะคะถ้าเกิดว่าใครติดตามก็จะทราบว่าสิทธิ์ในการเข้าไปย้ายชื่อเข้าไปเป็นกอรมนภาคสี่ส่วนหน้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเบี้ยเลี้ยงเบี้ยเสี่ยงภัยอายุราชการเรียกได้ว่าทวีคูณค่ะ คุณธีรชัยบอกว่าข้อสงสัยเหล่านี้เป็นสิ่งที่สังคมตั้งข้อสงสัยเพราะงบประมาณในการดับไฟใต้ของกอรมนภาคสี่ส่วนหน้าคิดได้เป็น หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ล้านบาทเลยค่ะและเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ตอนนี้มีมากกว่า ห้าหมื่น คน ถ้ามันมีสิ่งที่เราเรียกว่าบัญชีผีหรือตัวบุคคลไม่ได้ปฏิบัติราชการจริงแต่มีชื่อราชการรับเงินเดือนและสิทธิประโยชน์ต่างๆเนี่ยก็น่าเป็นห่วงนะคะว่าเงินที่ลงไป หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ล้านบาทอันนี้ถูกใช้อย่างคุ้มค่าที่สุดแล้วหรือไม่ และจากกรณีนี้คุณธีรชัยก็ตั้งข้อสงสัยค่ะว่าสมาชิกวุฒิสภาที่หลายคนมีผู้ช่วยผู้ประสานงานเป็นตำรวจทหารจะรู้เห็นหรือเกี่ยวข้องกับข้อสงสัยบัญชีผีเหล่านี้หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องตรวจสอบนะคะว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่ามีคนนี้ มีเป็นไปตามข้อกล่าวหาจริงเนี่ยแล้วสวคนอื่นล่ะมีทำ ในลักษณะที่เป็นแบบนี้ด้วยหรือเปล่านะคะ เพื่อให้ความกระจ่างแก่สังคมค่ะกรรมาธิการปปช.ก็เลยได้มีมติว่าจะเชิญบุคคลอีกหลายรายเข้ามาให้ข้อมูลและชี้แจงข้อเท็จจริง มีหลายคนด้วยกันนะคะที่มีการพูดถึงวันนี้ ประเด็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นที่คุณธีรชัยตั้งคำถามว่าเอ๊ะปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเกี่ยวข้องกับระบบอุปถัมภ์ขนาดใหญ่หรือเปล่า ก็เลยมีการพูดถึงคนสามคนขึ้นมาค่ะเป็นสามชื่อที่มีการพูดถึงตลอดทั้งวันนี้เลยนะคะเดี๋ยวดิฉันจะพูดอีกรอบนึงนะคะคนแรกค่ะก็คือคุณธานีอ่อนละเอียดค่ะเป็นสมาชิกวุฒิสภาสว คนที่สองค่ะคือพลเรือเอกสิทธวัฒน์วงษ์สุวรรณค่ะอดีตประธานคณะกรรมการกรรมาธิการการกฎหมายกระบวนการยุติธรรมและกิจการตำรวจของสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือว่าสนชค่ะ และคนที่สามค่ะพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณอดีตกรรมาธิการการกฎหมายกระบวนการยุติธรรมและกิจการตำรวจสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนชค่ะซึ่งสองคนในสามคนนี้นะคะก็คือนามสกุลวงษ์สุวรรณคุณผู้ชมเข้าใจถูกแล้วค่ะเพราะว่าก็เป็นน้องนะคะของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรักษาการนายกรัฐมนตรีตอนนี้ค่ะคุณรังสิมันต์โรมก็ให้สัมภาษณ์ด้วยเหมือนกันค่ะแถลงด้วยเหมือนกันบอกว่าในฐานะที่คุณรังสิมันต์เป็นคนติดตามเรื่องตั๋วช้างระบบอุปถัมภ์ระบบเส้นสายหลังจากที่เจอปัญหา ก็ยังแทบจะไม่เห็นความคืบหน้าอย่างจริงจังเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องบัญชีผีที่เกิดขึ้น คุณโรมบอกว่าเราจะแก้ปัญหาไม่ให้เกิดซ้ำได้อย่างไร รวมถึงจะขยายผลที่จะนำไปสู่การดำเนินการด้วยค่ะ คุณโรมบอกว่าตัวเองเนี่ยเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าการกระทำความผิดเช่นนี้ สามารถขยายผลที่ทำกันเป็นขบวนการได้ และเชื่อว่าการทำบัญชีผีเช่นนี้ มักจะเป็นบุคคลหน้าซ้ำๆ ถ้ามีการทลายลังบัญชีผี การแก้ปัญหาระยะยาวจะเกิดขึ้นนี่นะคะ ก็เป็นแถลงค่ะจากสองกรรมาธิการด้วยกัน ก็คือกรรมาธิการการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบนะคะ ซึ่งมีพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เป็นประธานแล้วมอบหมายเรื่องนี้นะคะ ให้คุณธีรัชชัยดูแลนะคะ ขณะที่คุณรังสิมันต์โรมเนี่ยก็เข้ามาดูด้วยนะคะ ในฐานะคนที่ติดตามเรื่องตั๋วช้าง อันนี้ก็เป็นบทบาทของรัฐสภาในข่าวนี้ค่ะ ตอนแรกเนี่ยมาเหมือนเป็นข่าวอาชญากรรมธรรมดานะคะ แต่ว่าพอยิ่งติดตามเข้าไปเนี่ยก็พบว่ามีหลายคนที่มาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ แล้วก็กระทบกับหลายๆวงการค่ะ ที่เป็นที่จับตาในสังคมค่ะ นี่นะคะ คุณผู้ชมประเด็นวันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในวันที่ประเด็นหนักมากเลยนะคะ เราปิดปลายเดือนนี้ด้วยประเด็นค่าไฟค่ะ ที่เอ่อพูดคุยกับสองคนนะคะ แล้วก็เชื่อว่าจะเห็นได้ทั้งมหภาพแล้วก็จุลภาคนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง และมีทางไหนที่จะหยุดยั้งสิ่งนี้ไม่ให้มันแย่กว่านี้ได้ค่ะ แล้วก็มาปิดท้ายกันนะคะ ที่ดราม่านะคะ สิบตำรวจโทจริงๆว่าเรียกดราม่าเนี่ยก็ไม่ถูกต้องเพราะว่ามันก็ใหญ่กว่าดราม่าตามสังคมที่เกิดขึ้นมาแล้วก็ไปนะคะ ก็ติดตามต่อไปค่ะ เชื่อว่า workpoint Today เนี่ยจะติดตามเรื่องนี้มาเรื่อยๆ แล้วก็นำเสนอกับคุณผู้ชมค่ะ
Workpoint Today สาระความรู้เพื่อวันนี้